ความรักเราคงมาตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุขเรื่องสีทองอายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมล่องคอยจ้องมองทาง ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ ข้างกายไม่แค่ต่อฟ้า อยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นยัง
อยากมาตรวจกอล์ฟเหรอ
บอก จำสัญญา สัญญาอยู่นะพี่นะ สัญญาอยู่นะพี่นะเขาคุยกันยกข้างคนคอยไอ้สบานทุกวันจอยๆลงคอยคิดน้ำหอบได้ดำหน้าแหลกรถสองแถวพาไอ้ไกลห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืนน้องมายืนซ้อมซอแก้วขอรอรอไอ้กลางทงแก้วขอหบไอ้ก็ยังบอกพอลงชื่ออยู่บนได คิดไปหอดคำคนลือคงเขี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอาจอยู่ในเมืองหลวงเริงราแต่หน้าลอยตาควงสาวเที่ยวบาทุกคืน อายคงลืมสินอสัญญาเขาดอทิ้งคนรอเสอ
เอ้า กลัวตาย
ก้มเกี่ยวข้าวรอรออายพาใจกลับคืน
เขาไม่เอาเสียงหรอก
ก้มเกี่ยวข้าวรอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมา
2-1 ไป
ให้ รู้ตัว อย่าตัวนักค่อยบันจอกอย่าตัวนักค่อยบันจอกเกี่ยวขอดอรอไอ้บินมีไอ้มุกเขาเที่ยวมานังจียันย่อผู้บายเกี่ยวข้าไปใจออกตาบอดหักหากระสมแค่แดงลงไปสีแสงอยู่ใส่นอ เริ่มห่วงเขานอ แล้วบอ อาย เจ้าผู้สาวตา มวนเสือทองแซวน้ำกันในช่วงแรกๆกันละกันค่ะ
โอ้โหเกินไป
จานดูอาจารย์นี่อาจารย์ยิงให้ดู
โอ้ไกลๆน้อยมันใกล้ๆมันอ่อนไป
ป้ามันหลุมไม่ดีมั้ยเนี่ย
บอ เขาก็ดูลายดูอะไรดิ เออ
เอาอะไรครบเลย
เออเอา
ออกทาง
ว้าน
ว้าว
ยอดยอด
เฮ้
เดี๋ยวทำให้ดู
ย ดู
เฮ้ย
เอา
อาจารย์
มันแม่นของมันเว้ย
นี่
โถ่ยเราเล่นตั้งนาน
เอาที่ เก่าเลยตีกันนี่
โธ่
เออ
คุยกันไม่ได้เราต้องคุยกันฝีมือ เขาจะให้ดูให้ไหมเล็งให้ไหมนี่ เอานี่นะ
เอา
ว้าย
แรงไป เอามาซ้อมใหม่ยังไม่ได้จับ
ซ้อม ไม่เคยจับเนาะเอาไม่ใช่กีฬา
ดูไกลๆเลยเนี่ย
อันนี้กีฬาสำหรับผู้บริหารนะนี่
โอ้
ผู้ห่างเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ไม่ให้วะเลงขันนี่เอาเลงเหนียวนี่
ตีแฮงมันกันเลยดิ
เออ
โอ้
เยอะเลยเยอะเลย
กี่ยังมันฟุกเมื่อกี้นี่
ไม่
โอ้ย
มาเอาระยะเดียวกันได้ไหม
ยักกันฟุกเมื่อกี้นี่
เออ ฟุกเฉยๆหรอ
ฟุกแต่ฟุกมันก็เห็นอยู่นะสิ
ฟุกมันฟุก
โอ้ไปไหนตอนไหนแล้วนะ
ดูน้ำหนักแรงเกิน
เอาหน้าโซนนะ
อ่า
ดูจาน
เออมันต้องไกลๆเลยใกล้ๆก็ไม่ได้เสียวดิ เออว่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเกือบได้
ย
ได้นะแบบนี้ได้นะเนี่ย
แล้วเอาชนมาเอาชนเอา
เอ้ ยนิดเดียวโอ้
ไอ้มันน่ะลองซ้อมก่อนเดี๋ยว
ติดตรงนี้ไงเมื่อกี้มันเล่นกระโดดดึงขึ้นนะ ไม่ได้
ได้น้ำหนักได้น้ำหนักได้
เจโยต้องตีขึ้น
พี่ต้องเผื่อลมด้วยลมอ่ะ
ต้องตีขึ้นข้างบนนะ
เดี๋ยวหน้าชามาเห็นแล้วเดี๋ยวคันมือ
ถ่ายรูปให้หน่อยดิเอาลงหน่อยดิท่านี้ มันต้องเอาลงหน่อยสร้างกระแสอะไรดิ
สร้างกระแสเลยแล้ว
ไม่ผม ตากล้องแล้วผมอ่ะ
เ
ถึงเด้อ
อาอย่างนี้ ไม่เอาวิดีโอนะ
เออ ก็ต้องเอา
เอาครับ นี่ครับมือโปร
อย่างนี้
แป๊บนึง
เอาเลย
เอาเลย
โอ้
อาจารย์ก็จะทำนี่แหละ
โอ้ย
เสร็จ
โอ้ยเซ็งว่ะ
ไม้คุมก่อน
เฮ้ยเอ็ดมินมันฟุกเมื่อกี้เลย ไปฝั่งนู้นใช่ไหมเมื่อกี้มันแรงเกิน
โอ้ภาพชัดมากเลยอ่ะภาพมันชัดอยู่เลย
ต้องถ่ายวิดีโอ
เลี้ยง
อ๋อมันร้องมึงไงมันร้องติดท้ายมึงคือ
เออ
มันตกอยู่แล้วเมื่อกี้
เขา
โอ้
โอ้
โอ้ยสุดยอดเลยวะ
ย
ย
จะสุดจะสุดเลยสุดยอดแล้ว
อ่ะ ส่งมาส่งมาส่งมา ลองหน่อยดิ
แจ๋วครับแจ๋ว
ฟุกเปล่าวะวิทยาโชติมันก็ได้ครั้งเดียวนะวิทยาโชติอ่ะ
ครั้งเดียวก็ถือว่าเข้าอ่ะ
ครั้งเดียวก็ถือว่าเข้านะครับ
ครั้งเดียวก็ถือว่าเข้า
ลำแรกต้องรอก่อนตรงไม่ตรง
มาไม่หลอกก่อนอยู่แล้วเผื่อพี่ต้องวางอันนั้นดีๆ
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า
จะให้มันไซส์ไง
แต่ว่าถ่ายนี้สวยดีดิ
ต้องตีมุมนี่ตีมุมนี่หลังแรงอ้อมนี่
โอ้ย
ตรงอยู่ตรงอยู่
โอ้ย เอาไปไป เอาวิทยาโชติมั่ง
แต่
ไปเดี๋ยวพี่
ตรงอยู่นี่แต่ว่ามันแห้งไป
เออ
ว่าถ่ายแบบนี้สวยดีว่ะ
ถ่ายยัง
ถ่ายมุมแบบนี้
ถ่ายภาพนิ่งกันนะ
วีโอเลยอ่ะ
ไม่วิดีโอไอ้แหละ
อ๋อได้ ส่งไลน์กลุ่มเลยเอารอดูแอดมิน
เอายังเอายัง เอา
โอ้ทำไมมันไกลแต่วันนี้
โอ้คนละคลิปมาแล้วนะ
เอาอย่างเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนึ่งนับเลยนะ
ก็ภาพนิ่งไว้ก่อน
เอาหนึ่งสอง
นี่เนี่ยนี่ โอ้ย
มันก็ได้สันนี้อาจารย์
เดี๋ยวดูไลน์ก่อนดูไลน์ก่อน ขอวีโอนะขอดู
เดี๋ยวดูดิ
ขอวีโอก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ๊ขอวีโอเดี๋ยวขอท่าน
โอ้ยมีแค่เกา
เดี๋ยวก็ไปตัดเอา
เดี๋ยวไปตัดเอาเดี๋ยวตัดเอาถ่ายไปเลย ต้องไปตัดเอา
ดูเหลี่ยมก่อนนะ โอเค ประมาณนี้ น่าจะผ่านนะอาจารย์
เดี๋ยวเอาไป
เอายังนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูลายก่อน
เอา พร้อมยัง
พร้อม โอ้อาจารย์
โอ้ยมันก็ได้จำนี้แหละอาจารย์
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวส่งก่อนเดี๋ยวส่งก่อน
ย
แล้วไม่ต้องส่งหรอ
เอาคลิปอีกคลิปมาเนี่ย
เดี๋ยว ส่งก่อน
จะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
อยู่ไหนว่าไลน์
เดี๋ยวค่อยไปดาวน์โหลดเอา
โอ้โหส่งไวแล้วนะ
เอาส่งก่อนเพื่อนเลย
เดี๋ยวค่อยไปดาวน์โหลดเอา
วิ่งแรงอยู่
โอ้โหไวเหลือเกิน
โอ้ยแต่ภาพมันสวยเวลามันวิ่งมา
เอานี่ผมไป
เนี่ยภาพมันสวย โอเคแสงได้ ถ่ายให้แกหน่อย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเดี๋ยวจะไปดาวน์โหลดเอา
โอ้ยตายตายตาย
ถ่ายยาวไปเลยก็ได้
เมื่อกี้เบานิดนึง แต่แกล้ง
แก
เอาเลยเอา โอ้ย
มันก็ได้ซ้ำนี้ละจาน
ผ่านผ่านผ่านมา
แค่คลิปแค่นี้ก็น่าจะเป็นร้อยอ่ะ
เออเอา
โอ้แต่ว่ามันโน้นหลายอยู่ดิ
โอ้เกินไป
เอาตามร่องเลยจาน
ว่าใกล้ว่าเขาว่าใกล้เคียงเด้อ โอ้
มันก็ได้ซ้ำนี้ละจาน